ซึ่งเจ้าฟังก์ชันนี้นะครับเพื่อนๆจะทราบกันดีนะครับว่ามันมีอยู่ในมือถือ iPhone อย่าง iPhone 14 iPhone 15 นะครับแต่ในมือถือ Android ของเราก็สามารถแต่ง Dynamic Island แบบนี้ได้นะครับใช้ควบคุมฟังเพลงต่างๆ รับสายรับการแจ้งเตือนต่างๆ ได้คล้ายๆแบบมือถือ iPhone เลย และวิธีการแต่งมือถือ Android ของเราให้มี Dynamic Island แบบนี้ทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยครับ และนี่ก็คือแอปพลิเคชัน Dynamic Island นะครับที่ทำให้มือถือ Android ของเราเนี่ยมีแถบ Dynamic Island คล้ายๆมือถือ iPhone เลยนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ใน Google Play Store นะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับหลังจากดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เราก็กดเปิดเข้าใช้งานได้เลย พอเปิดแอปเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอที่หน้านี้นะครับ เราจะใช้แบบฟรีนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มกากบาทตรงมุมซ้ายบนได้เลย ถ้ามีโฆษณาแบบนี้รอโฆษณาสักครู่นะครับ แล้วก็กดปิดได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะอยู่ที่หน้าหลักของแอปพลิเคชันแล้วนั่นเองนะครับ ให้เราสังเกตที่ฟังก์ชันแรกนะครับ ก็คือ Display Note นั่นเองนะครับ ตรงนี้ให้เรากดเปิดได้เลยครับ พอกดเข้ามาแล้วมันจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องทำการเปิดฟังก์ชันทั้งหมดตรงนี้นะครับ ให้ครบถ้วนนะครับ เริ่มจากอันแรกนะครับ Accessibility นะครับ เราก็กดเปิดได้เลย พอกดแล้วมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ ให้เรากดที่ปุ่ม Agree นะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้าเมนูช่วยเหลือพิเศษของมือถือนั่นเองนะครับ จากนั้นให้เราเลือกที่หัวข้อแอปที่ดาวน์โหลดนะครับ พอเลือกเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปที่เมนู DN ตัวนี้นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดเปิดฟังก์ชันได้เลย พอกดเปิดเนี่ยมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาขออนุญาตนะครับ ให้เรากดอนุญาตได้เลยครับ พอเราเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดย้อนกลับออกมานะครับ ย้อนกลับไปที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ ต่อมาหัวข้อที่2นะครับก็คือการเข้าถึงการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับ ให้เรากดเปิดฟังก์ชันได้เลย จากนั้นมันก็จะมาที่หน้าอุปกรณ์และการแจ้งเตือนแอปนะครับ ให้เราเลือกไปที่แอป DN ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดอนุญาตได้เลยครับ จากนั้นจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ ให้เรากดอนุญาตได้เลยครับ พอเปิดอนุญาตการแจ้งเตือนเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดย้อนกลับออกมา เข้าไปที่ตัวแอปเหมือนเดิมนะครับ กลับมาที่ตัวแอปนะครับ จะมีการเด้งขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ให้เรากดอนุญาตได้เลย จากนั้นจะเจอ pop-up การตั้งค่าไซส์แบบนี้ให้เรากดโอเคไปก่อนนะครับ ต่อมาในหัวข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ตรงนี้ให้เรากดเปิดฟังก์ชันได้เลยครับ พอกดแล้วจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดที่ปุ่มอนุญาตนะครับ และตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆจะพบว่าเราจะเห็น Dynamic Island ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ แต่ยังไม่เสร็จเพียงเท่านี้ครับ ให้เรากดย้อนกลับออกมาก่อนนะครับ ซึ่งการปรับแต่งเนี่ยมันจะเป็นการปรับแต่งขนาดนะครับ แล้วก็ตำแหน่งนั่นเองนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆปรับแต่งที่หัวข้อไซส์กันก่อนนะครับ ว่าอยากให้เจ้า Dynamic Island ของเราเนี่ยมันกว้างมันยาวขนาดไหนนะครับ เราก็สามารถเลื่อนปรับได้เลย จากนั้นเรามาดูกันต่อด้านบนนะครับ ว่าจะให้มันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ เราก็เลื่อนปรับได้เลย หลังจากตกแต่งเสร็จแล้วนะครับ ก็กลับออกมาหน้าหลักได้เลยครับ ก็จะเห็นว่ามือถือของเราเนี่ยมี Dynamic Island แบบนี้แล้วนะครับ สามารถควบคุมได้หลายอย่างครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมฟังเพลงอยู่นั่นเองนะครับ ก็สามารถใช้เลื่อนเพลงได้นะครับ หรือว่าดูการแจ้งเตือนต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้อีกเครื่องหนึ่งโทรเข้านะครับ ดูว่ามันแสดงผลเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าการแจ้งเตือนของ Dynamic Island ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถกดปฏิเสธ กดรับสายได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปขอเตือนนิดนึงสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้งานแอปพลิเคชันธนาคารเนี่ย จะพบว่ามันไม่สามารถเข้าใช้งานแอปพลิเคชันธนาคารได้แบบนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยมันเข้าถึงเมนูการช่วยเหลือนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นให้เราเข้ามาหยุดการทำงานของแอปพลิเคชันนี้ก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการหยุดก็ง่ายมากๆเลยครับ กดค้างที่ตัวแอปนะครับ จากนั้นไปที่ข้อมูลแอปแบบนี้นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็เลือกที่ปุ่มบังคับให้หยุดนะครับ แล้วก็กดยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เจ้า Dynamic Island นี้ก็จะหายไปนะครับ แล้วเพื่อนๆก็สามารถใช้งานแอปพลิเคชันธนาคารได้ตามปกติเลยนั่นเองนะครับ และหลังจากที่เราไม่ได้ใช้งานแอปพลิเคชันธนาคารแล้วนะครับ เราก็สามารถกดเปิดใช้งานแอปพลิเคชัน Dynamic Island ตัวนี้ได้เหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นแอปพลิเคชันที่นายตึ๋งหนืดเอามาฝากในวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้นายตึ๋งหนืดฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ต้องไม่พลาดที่จะกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ